สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนวัดไผ่ขาดทุกคนค่ะ วันนี้เจอผอ.อีกแล้วนะคะ แสดงว่าผอ.จะต้องมีอะไรมานำเสนอ และก็มาชี้แจงให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบนะคะ ก็จริงๆค่ะ วันนี้ผอ.จะมาแจ้งเกี่ยวกับการจัดการเงินอุดหนุน ทุนนักเรียนเสมอภาคภายใต้สถานการณ์โควิด-19 นะคะ ของโรงเรียนวัดไผ่ขาด ตอนนี้โรงเรียนของเราได้รับจัดสรรเงินอุดหนุนตัวนี้แล้วนะคะ จากสพฐ.ด้วยกัน เราลองมาดูนะคะว่า แนวทางและวิธีในการดำเนินการเนี่ยของเรามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะดำเนินการเพื่อจะจัดสรรเงินให้กับนักเรียน และท่านผู้ปกครองมีอะไรบ้างนะคะแนวทางที่ทางสพฐ.วางให้โรงเรียนเรานะคะ ก็คือเงินที่ได้รับจัดสรรเมื่อเร็วๆนี้คือจะได้รับจัดสรรมาคนละ 600 บาทค่ะ แล้วใครได้บ้างนะคะ ก็คือนักเรียนยากจนพิเศษของปีการศึกษาที่แล้วค่ะ เพราะทางสพฐ.เล็งเห็นว่านักเรียนยากจนพิเศษกลุ่มนี้จะต้องได้รับผลกระทบ ท่านผู้ปกครองจะต้องได้รับผลกระทบจากภัยโควิด-19 แน่นอน ก็เลยมีเมตตาที่มอบเงินทุนนี้ให้กับนักเรียนจำนวนคนละ 600 บาท เงินนี้ที่ได้มาเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าแนวทางในการดำเนินการเป็นยังไงบ้าง มีอยู่ 2 แนวทางค่ะ ที่ทางสพฐ.ให้โรงเรียนดำเนินการ ก็คือแนวทาง 1 ได้รับเงินจัดสรรแล้ว ให้โรงเรียนเป็นผู้ดำเนินการซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับท่านผู้ปกครองเลย แต่การดำเนินการนี้จะมีโรงเรียนสามารถเบิกค่าบริหารจัดการไม่เกิน5% ก็คือ 600 บาท โรงเรียนสามารถนำมาทำเป็นเบิกค่าบริหารจัดการไม่เกิน 30 บาทด้วยกันนะคะ แล้วเงินที่เหลือก็จะเป็นซื้อข้าวสารอาหารแห้งให้กับท่านผู้ปกครอง แนวทางที่ 2 ก็คือทางโรงเรียนจัดสรรให้เป็นค่าครองชีพให้กับท่านผู้ปกครองเลย 600 บาทเป็นเงินสดนะคะ นี่คือ 2 แนวทางที่ทางสพฐ.วางไว้ให้กับทางโรงเรียน แสดงว่าท่านผู้ปกครองว่าโรงเรียนวัดไผ่ขาดจะดำเนินการอย่างไรคะ น่าจะรู้นะ เราเคยทำกันมาแล้วนะคะ ทางโรงเรียนวัดไผ่ขาดก็จะดำเนินการโดยวิธีการที่ 2 ค่ะ ไม่ซื้อให้ท่านผู้ปกครองค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าท่านผู้ปกครองต้องการอะไรแน่ แต่สิ่งที่ผู้ปกครองต้องการ บ้านนี้อาจจะต้องการน้ำปลา2 ขวด แต่ผอ.ซื้อให้3 ขวดเดียวก็มีปัญหากันอีก บ้านนี้ต้องการข้าวสาร5 กิโล บ้านนี้ต้องการ10 กิโล ผอ.ก็ซื้อไม่ถูกต้องอีก ก็เลยใช้วิธีการที่ 2 ค่ะ ก็คือ นำมอบทุนเป็นค่าครองชีพให้กับผู้ปกครองและก็นักเรียนเลยเป็นเงินสดนะคะอ้าวแล้วฉันจะได้ยังไงแล้วใครจะได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะเราจะมอบเงินสดให้เลยนะคะ600 บาทกับท่านผู้ปกครองที่มีนักเรียนมีรายชื่อเด็กยากจนพิเศษ หรือทุนเสมอภาคภายใต้สถานการณ์โควิดต้องมีรายชื่อ32 คนนี้เท่านั้นนะคะ รู้แล้วเราลุ้นกันว่าใครได้บ้างนะคะใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจอันนี้ทางสพฐ.คัดกรองให้มาเป็นครั้งแรกรุ่นแรกนะคะเดี๋ยวรอบที่2จะมีอีกค่ะเดี๋ยวทางเรียนเราจะไปดำเนินการคัดกรองอีกจะไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ส่งผลการคัดกรองไปแล้วก็เดี๋ยวให้สพฐ.เลือกอีกทีหนึ่งนะคะโรงเรียนเราดำเนินการให้แน่นอนค่ะ จำนวนนักเรียนที่ได้รับทุนนะคะก็จะมีทั้งหมด32 คนเริ่มต้นตั้งแต่ป.2 ค่ะอ้าวตะกี้บอกว่าป.1 ทำไมนี้ป.2 เป็นป.1 ปีการศึกษาที่แล้วค่ะปีนี้เด็กก็จะเป็นปีการศึกษา ปีนี้ก็จะอยู่ขึ้นปีถัดไปแล้วก็คือจะต้องเริ่มต้นที่ป.2 นะคะป.2 ของเราจะประกอบไปด้วยเดี๋ยวดูรายชื่อนะคะดูรายชื่อนะคะ 1. เด็กชายพีรวิทย์นวลละอองค่ะ 2. เด็กหญิงนฤมลอ่อนดีค่ะ 3. เด็กหญิงรัตติการค่ะประสบสุวรรณ 4. เด็กหญิงกัญญพัก พงคเชนค่ะ 5. เด็กหญิงสุชาดาค่ะชื่นใจดีนะคะจะเห็นว่า มีชื่อปกครองที่ คุณครูทำไว้ว่าทำไมชื่อฉันเป็นตัวแดง อย่างอันนี้นะคะชื่อของปู่เสียชีวิตไปแล้วปู่ของน้องมิกเสียชีวิตไปแล้วแต่ข้อมูลคราวที่แล้วปู่น้องมิกเป็นรายชื่อผู้ปกครองเราก็เลย ทำหมายเอาไว้ว่าอ๋ออันเนี้ยผู้ปกครองเสียชีวิตแล้วเพราะนั้นเดี๋ยวการดำเนินงานที่จะรับทุนก็หาตัวแทนมาค่ะหาตัวแทนมาแต่คนที่เป็นสีดำมีรายชื่อผู้ปกครองเป็นสีดำก็คือเป็นรายชื่อที่ผู้ปกครองมาได้ในครั้งที่แล้วที่คุณครูมีข้อมูลไว้นะคะแต่ถ้าปีนี้หรือที่จะได้รับในครั้งนี้ผู้ปกครองไม่สะดวกที่จะมาเดี๋ยวเราก็ดำเนินการกันต่อไปนะคะว่าจะทำอย่างไรบ้าง มาดูป.3 ค่ะป.3 เด็กชายซาเฮดค่ะแล้วก็7ค่ะเด็กชายรพีพัฒน์ค่ะเดี๋ยวผอ.จะพูดไวๆเลยนะคะ8ค่ะเด็กหญิงพิรันรัตน์ค่ะ9เด็กชายจักรินค่ะ10ค่ะเด็กชายวันชนะค่ะอันนี้ก็จะมีคนที่มีรายชื่อแดงอีก2ชื่อนะคะดูชื่อตัวเองไว้นะคะ แล้วก็11ค่ะเด็กหญิงอุรัสยาค่ะ12ค่ะเด็กหญิงนภัสสรค่ะ13ค่ะเด็กชายคาวี14สุภัตรา15เด็กชายอาทิตย์ค่ะ ต่อไปป .4 นะคะ ขึ้นป .4 ปีนี้นะคะ ก็คือเด็กหญิงจิราพรค่ะ น้องพลอยนะคะ 17 ค่ะ เด็กชายสุเมธค่ะ 18 ค่ะ เด็กหญิงธนัญญาค่ะ 19 เด็กชายอรุณจอมซนนะคะ 20 ค่ะ เด็กชายจิรศักดิ์ค่ะ มีของอรุณนะคะ มีชื่อผู้ปกครองสีแดงนะคะ 21 ค่ะ ปานิตาค่ะ 22 ค่ะ เด็กหญิง นันทิดาค่ะ นัทธิดา โทษทีนะคะ นัทธิดาค่ะ 23 สิงหา เดือนนี้นะคะ สิงหานะจ๊ะ สิงหานะจ๊ะ มีรายชื่อผู้ปกครองสีแดง2คนนะคะป.5 ได้แค่คนเดียวเองอะเด็กชายอัครพลค่ะ อ้าว เดี๋ยวกันนะคะผอ.ไปไหนแล้วไม่รู้ป.6 ค่ะป.6 จะได้เยอะหน่อยนะคะ จากป.5 ปีที่แล้วนะคะ เด็กชายภัทรพลค่ะ 26 ค่ะ เด็กชายณรงค์ค่ะ 27 ค่ะ เด็กชายศศิพงศ์ค่ะ 28 ค่ะ เด็กหญิงสุจิลาค่ะ 29 ค่ะ เด็กชายจิรพงศ์ค่ะ 30 กิติธาดาค่ะ 31 ค่ะ สายน้ำค่ะ 32 สายฟ้าค่ะ ทั้งหมด 32 คนนะคะ เดี๋ยวถ้าท่านผู้ปกครองไม่ทันนะคะ ลองย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ ว่ามีชื่อเราหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าท่านผู้ปกครองตรวจสอบแล้วไม่มีชื่อเราไม่ต้องเสียใจค่ะ เดี๋ยวเรามีทุนอื่นๆจะมอบให้อีกนะคะ คราวนี้คนที่มีรายชื่อจะต้องดำเนินการยังไงคะ มาดูก่อนค่ะ เราจะนัดหมายการรับเงินในวันไหนนะคะผอ.ขอนัดหมายให้ท่านผู้ปกครองเตรียมมารับเงิน เคลียร์งานให้เรียบร้อยมารับเงินในวันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ณ ห้องประชุมเล็ก อาคารสมนึก1โรงเรียนวัดไผ่ขาด เวลาย้ำ 10 โมงถึงเที่ยง หรือ 10.00 น. 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเท่านั้นนะจ๊ะ 10 นาฬิกานะคะ ถึงเที่ยงนะคะ สละเวลามารับเงินให้คุณครูหน่อยนะ คุณครูไม่อยากเก็บเงินไว้นะจ๊ะ แล้วเราต้องเตรียมอะไรบ้างในวันนัดหมายที่เราจะต้องเจอกัน สิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องนำมานำลูกมาด้วย แต่งชุดนักเรียนด้วย เข้าใจไหมคะ พานักเรียนของเรามาด้วย แต่งชุดนักเรียนมาด้วยนะคะ 2 บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองเอง 3 หน้ากากจ้า เพื่อป้องกันโรคนะจ๊ะ 4 นี่ไงตัวหนังสือสีแดงที่ผอ.บอกไว้ว่า ชื่อผู้ปกครองที่มีสีแดงทำยังไงนะคะ ผู้ปกครองที่มีสีแดงก็คือกรณีของผู้ปกครองที่ เคย เคยแจ้งไว้ว่าตอนเข้าเรียนว่าชื่อบุคคลคนนี้เป็นผู้ปกครองนักเรียน แต่ณปัจจุบันนี้ผู้ปกครองมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถมารับเงินหรือไม่สามารถดูแลนักเรียนได้ เปลี่ยนมือผู้ปกครองไปแล้ว จากเมื่อก่อนพ่อกับแม่ดูแล ตอนนี้ตากับยายดูแล พ่อกับแม่ไปทำงานแล้วไม่สามารถกลับมาได้ จะเอาตากับยายมารับเงินก็มาได้ค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ ไม่ต้องทิ้ง แต่เราจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมก็คือ 1 ส่งตัวแทนมา 1 คน ตัวแทนนั้นจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองมาด้วย 2 จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองเก่ามาด้วย หรือว่าไม่มีจริงๆ อย่างกรณีปู่น้องมิก ปู่น้องมิกเสียแล้วผอ.จะเอาบัตรประจำตัวประชาชนมาจากไหน ก็เอาใบมรณะบัตรมาให้ผอ.ก็ได้ ผอ.จะได้ใส่ข้อมูลไว้ว่าผู้ปกครองเสียแล้วจะได้เปลี่ยนผู้ปกครองได้ วันหลังน้องมิกก็จะได้มีผู้ปกครองใหม่ หรือพ่อแม่ไปแล้วไม่สามารถกลับมาได้ก็เอาตากับยาย หรือถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อเอาไว้ แต่พ่อไม่เคยมาเลย ก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยติดมาให้ผอ.ด้วย เดี๋ยวผอ.ดำเนินการให้นะคะ ก็คือต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มา แล้วก็บัตรประจำตัวของผู้ปกครองมาด้วยนะคะ นี่คือ สิ่งที่จะต้องเตรียม ยากไหมคะ ไม่ยากนะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือวันนี้ผอ.ชี้แจงไวไป ฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ โอ้ยเดี๋ยวฉันทำไม่ถูก ก็ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะสองรุ่งรัตน์ผู้สวยค่ะ คนสวยแห่งไผ่ขาดนะคะ ก็คือ 1 ผอ.รุ่งรัตน์อรุณแสงสินเบอร์โทรศัพท์ 0899195105 อีกคนหนึ่งคุณครูรุ่งรัตน์ผู้ใจดี ก็คือ คุณครูรุ่งรัตน์ผิวเผือด เบอร์โทรศัพท์ 0899191447 นะคะสองคนนี้โทรหาได้ทุกเมื่อค่ะ ก็ ท่านผู้ปกครองมีอะไรสงสัยก็โทรมาได้นะคะ ขอย้ำก่อนจะจากกันไปในวันนี้คือ 1. ตรวจสอบรายชื่อว่าลูกตัวเองมีรายชื่อหรือเปล่า ถ้ามีเจอกันวันศุกร์ที่ 22 เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน เตรียมนักเรียนแต่งชุดนักเรียนมาด้วย เตรียมหน้ากากมาด้วย แล้วมารับเงินที่โรงเรียน เวลา 10 ถึง 10 นาฬิกาถึงเที่ยง รับไปเลย 600 บาทนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าสงสัยโทรถาม ไม่งั้นวันนี้ผอ.ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ